สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วนะครับผม
ครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ฉะเชิงเทราครับผม
อยู่กันตรงไหนเอ่ยครับ
ตรงพื้นที่ตรงนี้น่าจะอยู่ในอำเภอของเขต อำเภอเมืองครับ
ครับผม
อยู่แถววัดต้นตาลครับ
ครับผมก็คือตรงนี้ก็คือเป็นละแวกวัดต้นตาล
ครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับผม
ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ ผมและครูดีมนะครับได้มาเจอ
ครับ
กับแฟนๆ หงส์หยกแปดริ้วครับผม
ครับผม
ก็อย่าลืมช่วยกันเข้าไปกดไลค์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 นะครับผม1ไลค์ของเพื่อนๆก็เปรียบเสมือนหนึ่งกำลังใจให้กับพวกเรา
นะครับ ใหญ่ให้ พวกเราครับผม
ในการออกไปประชาสัมพันธ์ฟาร์ม
ครับผม
แล้วก็ หนึ่งการสนับสนุนแคลเซียมยิ้มยกกง
ครับผม
ก็คือหนึ่งกำลังใจในการ ออกเดินทาง
สนับสนุนใช่สนับสนุนเราออกเดินทางนะครับ
ไปตามจังหวัดต่างๆ
ใช่แล้ว
ครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะพาไปพบกับอีกหนึ่งฟาร์มนะครับ
ครับผม
เป็น หญิงสาวนะ
ใช่แล้ว
ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นหญิงสาวที่หลงรักในเสน่ห์ของนกหงส์หยกไทย
ครับผม
แล้วก็ทำการเพาะเลี้ยงนะครับจน มีการพัฒนาทั้งสายพันธุ์ฮอลแลนด์และก็สายพันธุ์อังกฤษด้วย
อังกฤษใช่ครับ
จะมีเทคนิคและวิธีการเลี้ยงสไตล์ผู้หญิงแบบไหน
ครับผม
เดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าของฟาร์มนี้เลยกันดีกว่านะครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่าเจ้าของฟาร์มชื่ออะไรครับผมยังไงอย่าให้เสียเวลาไปกันเลยครับ
ใช่ ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็พามาพบกับอีกหนึ่งผู้เพาะเลี้ยงที่เป็นสุภาพสตรีนะครับที่หลงรักในเสน่ห์ของนกหงส์หยกไทยก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่ได้แนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักก่อนครับ
อ๋อชื่อกุ้งค่ะ
ครับผมแล้วสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะมาเนี่ยจะเดินทางมาเราจะบอก
ที่
ทางตรงไหนมาตรงไหนดี
อ๋อเข้ามาทางซุ้มวัดต้นตาลนะคะ
ซุ้มวัดต้นตาล
เลี้ยวซ้ายซอยเทศกุลค่ะ
ครับผมก็คือจากวัดต้นตาลเข้ามานี่ไม่ไกล
ค่ะ
ครับผมต้องบอกว่าที่เนี่ยมีชื่อฟาร์มด้วย
ค่ะ
สำหรับชื่อฟาร์มที่นี่มีชื่อว่า
เกล้าเก่งฟาร์มค่ะ
เกล้าเก่งฟาร์มนะครับก็ ก่อนอื่นขอถามย้อนกลับไปถึงความเป็นมา ในการมาเลี้ยงนกหงส์หยกไทยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีสัตว์หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็น พวก cockatiel lovebird sun conure ทำไมถึงมาตกหลุมรัก นกหงส์หยกไทย
อ๋อชอบสีค่ะ
ครับผมหลงรักในสีสัน
ใช่ สีสันค่ะ
ครับผมสีที่ไปเห็นมาทีแรกเลยนกหงส์หยกเนี่ยไปเห็นมาจากที่ไหน
เป็นสี ตามร้านนะคะ
ตามร้านก็คือไปเห็นนี่คือชอบเลยหลงรักเลย
ใช่ ค่ะ
ครับผมแล้วในเมื่อหลงรักแล้ว คิดยังไงที่อยากที่จะเลี้ยงหรือว่าไปหาข้อมูล ในการเลี้ยงมาจากด้านไหนบ้าง
ตอนแรกก็เลี้ยงเล่นๆประมาณสัก4-5คู่อะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ไปไปมาก็เอา เพาะเอง
อ๋อครับผมต้องบอกว่า มีทักษะในการเลี้ยงนกพอสมควรเพราะว่าบางคนมีความตั้งใจในการเลี้ยงนกแต่ไม่ประสบความสำเร็จแต่อย่างพี่เนี่ยคือ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เห็นไปเห็นนกที่ตลาด
ค่ะ
ชอบซื้อมาเลี้ยงเนี่ยคือ ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ระดับหนึ่ง
ค่ะ
จากการเลี้ยงแล้วได้ลูกก็มีการพัฒนา
ค่ะ
จากเริ่มแรก มีกี่คู่
ตอนแรกมีแค่ สี่คู่ค่ะ
ตอนแรกมี4คู่4คู่จนถึงปัจจุบันนี้
40-50คู่ค่ะ
จาก4นะครับเลข4ตัวเดียวนะครับเติม0ไปอีก1ตัวอนาคตข้างหน้าอาจจะเติม0ไปเรื่อยๆ
เติมเลย
จาก40เป็น 400คู่
อาจ จะเติมค่ะ
ครับผมก็หวังว่าจะ ไม่ทิ้งหงส์หยกไปก่อนเพราะว่าต้องบอกกันตามความเป็นจริงว่าณปัจจุบันนี้หลายๆคนอาจ
ไม่ ไม่ทิ้งค่ะ
จะเมินนกหงส์หยกอาจจะขายทิ้งบ้างโละทิ้งบ้างแต่ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่ายังมีอีกหลากหลายฟาร์มอย่างเช่นฟาร์มที่นี่ไม่ได้คิดที่จะ เลิกเลี้ยงหรือว่าขายทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ คิดกลับกันก็คือจาก40คู่เนี่ยก็อาจจะเพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆเพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือพี่ก็เป็นคนเลี้ยงจัดการเองทุกอย่าง
เพิ่ม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหาร
อาหาร
น้ำ
น้ำ
การดูแลการขาย
ยาเต็มหมดเลย
คือคนเดียวเบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จ
ครับผมก็อาจจะค่อยๆขยับขยายค่อยๆปรับปรุงไปนะครับอันนี้ต้องบอกว่าด้านหลังเนี่ยเป็นโรงเรียนนกนะ
ค่ะ
ไม่ใช่บ้าน <laughs>
ไม่ใช่บ้าน
บางคนเห็นอาจจะมองเอ้ยเราไม่ยืนคุยกับฝาบ้านเปล่าไม่ใช่ดูคล้ายๆบ้านแต่จริงๆแล้วตรงนี้เป็น โรงเรียนเพาะนกหงส์หยกมีทั้งสายพันธุ์ฮอลแลนด์และสายพันธุ์อังกฤษด้วย
อังกฤษ ค่ะ
ตลาดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างสำหรับ นก ช่วงนี้
ขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นขึ้นลงลงดียังพอรับได้
ได้อยู่ค่ะ
ยังลูกค้าที่เคยมาซื้อยังมีมาอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ยังมีมาอยู่เรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้ นกที่เลี้ยงอยู่เนี่ยแบ่งราคายังไงบ้างหรือเราแบ่งเกรดตามสีความสวยงามประมาณเท่าไหร่บอกราคาโดยประมาณ
แบ่งแบ่ง ตามสีค่ะ
เริ่ม
มันก็มี80ขึ้นนะคะ
ครับผมก็คือเริ่มราคาเนี่ย80ขึ้นไป
ค่ะ
ต้องบอกว่าแบ่งตามความสวยงามของตัวนก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าพื้นๆเลยก็อยู่ประมาณ80
80 70
ประมาณนั้นนะครับส่วนสีที่มีการพัฒนาหรือสีที่มันเขาเรียกเป็นสีหวาน
ค่ะ
ก็อาจจะเพิ่มราคาไปหลัก100 200 300 400 500อันนี้แล้วแต่ก็ทักมาพูดคุยสอบถามได้นะครับหรือจะมาดูที่ฟาร์มเลยก็ได้ยินดีเพราะว่าพี่อ
ยินดีค่ะ ทุกวัน
ยู่ฟาร์มทุกวันเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุด นอกจากพี่จะไปเที่ยว <laughs> วันนั้นฟาร์มปิดครับผมอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย
ค่ะ
สอบถามหน่อยว่าการเลี้ยงนกหงส์หยกนี้ยากไหมสำหรับสุภาพสตรีแล้วเนี่ย
ไม่ยากนะ
ไม่ยาก ต้องทำยังไงบ้างอันนี้เพื่อเป็นแนวทางให้กับ ผู้หญิงท่านอื่นๆอาจจะสนใจเห็นตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นจุดประกายในการเลี้ยงนกเพราะว่า โดยหลักๆแล้วที่ไปมาส่วนมากจะเป็นผู้ชายทั้งนั้นที่เลี้ยงนก ส่วนน้อยจะเป็นผู้หญิงอันนี้ก็อยากจะสอบถามพี่หน่อยว่า วิธีการดูแล เลี้ยงนกเนี่ย ในวันหนึ่งเราต้องทำยังไงบ้าง
หนึ่งอาหารน้ำ
ครับ ครับ
อาทิตย์หนึ่งให้กินกะเพรา2 รอบ หญ้าขน
อาทิตย์ ครับผม
ที่มีอยู่
ครับผม
ส่วนมากก็จะเป็นแค่เนี้ย
ก็คือในเรื่องของอาหารนี่คือให้ทุกวันไหมหรือว่าให้เป็นสัปดาห์
วัน เปลี่ยน 2 วันเปลี่ยนที
2 วันเปลี่ยน1ทีครับผมและ
ใช่ แล้วก็ยาให้อาทิตย์หนึ่ง2
ครับ
ครั้ง
ครับผม ยานี้ให้เพื่อป้องกันการ
เวลาป่วย
เวลาป่วยก็คือให้ตลอดอาทิตย์ละ2 ครั้ง
อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งไง
อ๋ออาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งทุกอาทิตย์
ใช่แล้วกะเพราก็ อาทิตย์หนึ่ง2 ครั้ง
กะเพราอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งครับผม
ยาขนก็ แล้วแต่เราจะ
ยาขนก็แล้วแต่เราจะขยัน
ว่า
<laughs> ครับผม ก็คือต้องบอกว่าระหว่างหญ้าขนกับกะเพรา ข้อดีของมันคืออะไร
ยากขนนะโยเห็นมันกินก็กินนะ
ครับ
เห็นดูในตามหนูดูในเพจหนูก็เห็นเขาให้กินก็ลองให้กินบ้าง
ครับผม อ๋อ ครับผมก็คือเราก็มีการศึกษาด้วย
ใช
ศึก่ษาตามช่องทางต่างๆในโลกออนไลน์ก็เอามาปรับปรุงใช้กับของเรา
ใช่
ก็ประโยชน์ของหญ้าขนก็ช่วยในเรื่องของวิตามินกะเพราก็ ทำให้นกไม่เครียดแล้วก็ทำให้นกมีความร่าเริงกระปรี้กระเปร่าด้วยนกจะชอบมากแต่
ใช่
ถ้าอากาศร้อนก็ให้บ่อยๆไม่ค่อยดีเพราะจะทำให้
ใช่
นกอาจจะช็อกตายได้เพราะว่ากะเพราเนี่ยมีฤทธิ์ร้อนมันก็จะทำให้ เกิดความร้อนสะสมในตัวนก ก็ต้องบอกกับเพื่อนๆที่สนใจในเรื่องของการเลี้ยงนกสำหรับสุภาพสตรีก็คือไม่ใช่เรื่องยากการดูแลพี่ใช้เวลาในการดูแลนกวันหนึ่งประมาณกี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงคือเวลาเช้าอย่างเดียวหรือยังไงครับ
เราต้องดูด้วยว่ามันมีขี้เลื่อยอ่ะเพราะเราลูกนกอ่ะต้องคอยดูลูกนกบางครั้งมันเยอะไปแล้วมันทับกัน
ครับผม ครับผม
มันเจอบ่อย
อ๋อ ครับผมก็คือปัญหาที่พี่เจอก็คือลูกนก
ลูกนกกับงู
ครับผม กับงูอ่ะแบบนี้งูเข้าได้
ใช่ ได้
โอ้โห งูอะไรที่เจอ
งูเขียว
อ๋องูเขียวอาจ จะรอดได้งูเขียวอาจจะรอดตามช่องรูต่างๆก็คือสิ่งที่ควรระวังอย่างที่พี่บอกก็คือตอนนกมีลูก
ใช่
แล้วก็พวกสัตว์ที่เป็นอันตราย
สัตว์ ใช่
ต่อนกในเรื่องของงูเนี่ยก็คือนอกจากเป็นอันตรายต่อนกแล้วเป็นอันตรายต่อคนเลี้ยงด้วย
นก ใช่
ก็คือ เลี้ยงนกไม่ยากนะครับแต่จะเลี้ยงให้ประสบความสำเร็จก็หลักๆก็ต้อง เอาใจใส่ในการดูแลและณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า ในเรื่องของราคานกกับอาหารเนี่ยคือมันต่างกัน
ใช่
อาหารมันค่อนข้างที่
สูง
จะสูงส่วนนกมันราคามันก็ค่อนข้างที่จะต่ำลงมา ตรงนี้พี่มีวิธีจัดการยังไงบ้างในเรื่องของอาหาร
อะฮะ
ยังให้เหมือนเดิมหรือว่า
เหมือนเดิม
มีส่วนผสมอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาเพื่อเป็นการลดต้นทุน
ของหนูเหมือนเดิม
เหมือนเดิมอาหารที่พี่ให้มีอะไรบ้าง
มีเบลเลตอย่างเดียว
มิลเลตอย่างเดียว
ใช่
และในเรื่องของอาหารเสริมมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีและอย่างเช่นช่วงนกมีลูก
ช่วงนก
บางคนอาจจะให้ขนมปังให้อะไร
อ๋อขนมปังให้
อัน นี้พี่ให้ไหม
ให้
ให้เหมือนกันก็คือจะให้เฉพาะ
ใช่ นกที่มีลูก
นกที่มีลูกโดยเฉลี่ยที่พี่เลี้ยงเนี่ยต่อคอกลูกที่ได้ประมาณสักกี่ตัว
ประมาณคอกหนึ่งประมาณ4 ก็ 5 ตัว
4-5 ตัวโดยพื้นฐานไม่ต่ำกว่า4ตัว
ใช่
สำหรับนกสำหรับนกที่นี่เดี๋ยวให้พี่ พาเข้าไปชม
ค่ะ
ถึงวิธีการเลี้ยงด้วยอันนี้เป็นประตูวิเศษตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโรงเรียนแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นโรงเรียน กระทัดรัดกำลังดีสำหรับสุภาพสตรีก็จะมีการกั้น มุ้งเขียวด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับก็คือมันมีงูมารบกวน
ค่ะ
แล้วก็อนาคตข้างหน้านะครับให้กล้องแพนไปด้านขวามือนะครับของตากล้องเนี่ยก็คืออนาคตข้างหน้าก็ตรงนี้เราก็จะอาจจะขยับขยาย
ขยาย
เพราะตรงเนี้ยมันเต็มแล้วที่เลี้ยงอยู่อันนี้เราก็จะให้พี่พูดถึงเทคนิค ในเรื่องของการใช้ ตาข่าย ปิดแทนฝากล่อง
ค่ะ
ว่าพี่มีเทคนิคทำไมถึงใช้แบบนี้เพราะสาเหตุเพราะ
พอใช้แบบนี้เวลาอากาศร้อนนะคะ
อ๋อครับผม
นกมันร้อนแล้วมันจะป่วยแล้วมันจะตายง่ายอะค่ะลูกนกอะค่ะ
อ๋อ ครับ เหมือนเป็นการช่วยระบายนะ
ช่วยระบายความร้อนออก
แล้วแบบนี้ แม่เขา
ไม่ออกค่ะเราจะเป็นล็อกอย่างนี้
อ๋อจะเป็นล็อกด้วยแล้วแม่เขาก็จะป้อนอาหารอะไรเหมือนเดิม
จะป้อนให้ เหมือนเดิม
อันนี้เราจะใส่ช่วงเวลาไหน
เวลา
นกฟักออกแดงๆหรือว่านกแทงขนแล้ว
แทงขนนิดๆแล้วค่ะ
อ๋อก็คือเมื่อนกเริ่มแทงขนเนี่ยเราก็จะเอา
ตะข่าย
ตาข่ายเนี่ยมาปิดแทนเพื่อเป็นการระบายอากาศไม่ให้มันร้อนเกินไป
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะเพราะว่าบางฟาร์มที่ผมไปเห็นเขาจะใช้วิธีการแง้มฝาแง้มแค่หน่อยเดียว แต่อันนั้นมันก็ยังร้อนอยู่นะในความคิดของผมก็ยังร้อนอยู่แต่อันนี้จะใช้แบบนี้เลยแต่ต้องบอกว่านกที่นี่
ยังร้อน
ไม่ตื่นคนเพราะว่าพี่บอกว่านอกจากพี่เลี้ยงแล้วก็ยังมีเด็กๆด้วย
ค่ะ
เด็กๆก็จะช่วยมา เลี้ยงนก ก็จะทำให้นกที่นี่ไม่ตื่นครับผม
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของระบบน้ำพี่ก็ให้เป็นสาย
สายเพิ่งจะมาเปลี่ยนค่ะ
อ๋อแล้วก่อนหน้านี้ให้เป็นอะไรครับ
เป็นถ้วย
แล้ว
ให้ตะกงเลย
สาเหตุที่เปลี่ยนนี้เพราะ ว่า
มันสะดวกกว่า
คือเราไม่ต้องเสียเวลา
ใช่เพราะว่าเราเช้าเราก็ไล่น้ำทิ้งไล่ระบบน้ำทิ้ง
อ๋อ ครับผม
ถ้าเราเปลี่ยนยาเราก็ไล่ระบบน้ำทิ้ง
ครับผม ครับผมซึ่งอันนี้ก็ใช้เป็นขวดนะ อันนี้ที่เห็นนี่เป็นวิตามินหรือเป็นยา
เป็นวิตามิน
เป็นวิตามิน วิตามินนี่พี่ให้สัปดาห์ละกี่ครั้ง
สัปดาห์ละครั้งค่ะ
สัปดาห์ละ1 ครั้งเหมือนกัน แบบนี้ ลูกแบบเนี้ยนกแทงขนอันแบบนี้พอกินเองได้แล้วนะ
ค่ะได้ค่ะ
ถ้าแบบนี้
อีกวันหนึ่งหนูให้เขากินเองอีกวันหนึ่งแล้วหนูก็จะจับแยก
อ๋อจับแยกเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำนะครับแล้วก็ กรงก็จะใช้เป็นกรงสำเร็จรูปแต่จริงๆแล้วอันนี้ก็วางได้ชั้นนึงนะ
ค่ะ ไม่ค่ะพี่เวลาลม
อ๋อมีลมเข้า
เราให้ลมใช่
อ๋อมีลม
มันจะได้ถ่ายเท
ครับผม
แล้วเราก็เปิดพัดลมให้ตลอด
ครับผมอ๋อเป็นการระบายอากาศ
ถ้าร้อนจัดก็ไอ้ที่เปิดน้ำข้างบนหลังคาก็มีให้
อ๋อมีสปริงเกอร์ด้านบนอ๋อที่นี่เป็นฟาร์มเล็กๆแต่ว่าครบครันนะครับในการดูแล
ข้างบนอีก
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นนกที่รอจำหน่ายใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นบางส่วนที่อยู่ในกรงรวมเพื่อรอจำหน่ายด้วย
มี ค่ะ
ก็จะมีทั้งฮอลแลนด์แล้วก็อังกฤษอยู่ด้านล่างนะ
อังกฤษข้างล่างค่ะ
นี่ครับสำหรับคนที่ชื่นชอบสายพันธุ์อังกฤษ อันนี้ มีทำอยู่ประมาณกี่คู่สายพันธุ์อังกฤษ
ห้าคู่ค่ะ
5 คู่เป็นไงบ้างอังกฤษที่ผ่านมา
เลี้ยงยาก
เลี้ยงยาก
ใช่
เลี้ยงมันต่างกับฮอลแลนด์ยังไงบ้าง
จะได้ลูกน้อยกว่า
จะได้ลูกน้อยกว่าแต่ความน่ารักก็ คล้ายๆกันเหมือนกันตัวค่อนข้างที่จะใหญ่
กัน ใหญ่กว่า
ขนฟูๆ
คนฟู
ค่อนข้างที่จะเชื่อง
เชื่อง
ไม่ค่อยตื่นคนเท่าไหร่
ไม่ค่อยตื่น
ก็ที่นี่ก็มีทั้งฮอลแลนด์ด้วยทั้งอังกฤษด้วยอังกฤษนี่เปิดที่ราคาประมาณเท่าไหร่
500ค่ะ
500เริ่มต้นที่ 500ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบสายพันธุ์อังกฤษสอบถามได้นะครับเริ่มต้นที่ราคา500
ค่ะ ค่ะ
บาทส่วนสายพันธุ์ฮอลแลนด์ก็เริ่มต้นที่
80
70 80แล้วก็100
80
200ก็สอบถามตามความสวยงามตามสีสันของตัวนกนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ
ได้
คร่าวๆนะครับสำหรับในโรงเรียนแห่งนี้นะครับผมเพราะ ในอนาคตข้างหน้าหวังว่า พี่ก็จะเพิ่มเติมนะครับขยายตามที่พี่ได้ตั้งใจไว้
แต่เช้าหนูมีวิธีอย่างนะ
ครับ
ที่ให้นกหายเครียด
ครับผม
หนูจะเปิดเพลงให้นกฟัง
อีกหนึ่งวิธี อีกหนึ่งวิธีการเปิดเพลง
ใช่ ใช
แล้วทำไมพี่ไม่เปิดทั้งวันนะครับทำไมถึงเปิดแค่ช่วงเช้า
่ เปิดแค่ช่วงประมาณ8 โมงถึง9 โมงแค่ชั่วโมงเดียว
8 โมง อ๋อแล้วก็จะทำ
แล้วก็เราก็ทำเขาไปเรื่อยๆแล้วเราก็
ก็คือเราจะเปิดเพลงในขณะที่เราเองก็ให้อาหารนกเปลี่ยนน้ำด้วย
เรื่องอาหารด้วยแล้วเขาก็ แล้วก็ออกไปข้างนอกก็ปล่อยไว้ให้เขาไว้นั่น
อ๋อให้เขาได้
ฟังของเขา
คืนเคงได้ฟังเพลงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการ ทำให้นกหายเครียดนะครับซึ่งเทคนิคแบบนี้ใครจะเปิดทั้งวันก็ได้ หรือว่าจะเปิดแค่ แบบที่พี่บอกก็ได้นะครับแค่ครั้งละ1 ชั่วโมงครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับคร่าวๆแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับที่พี่ได้แนะนำนะครับให้กับเพื่อนๆได้นำไปใช้ด้วย
ค่ะ
ครับผมตะกี้เราก็ได้ เข้าไปพูดถึงเทคนิควิธีการเลี้ยงนะครับของพี่ก็ได้บอกถึง การเลี้ยงนกหงส์หยกสำหรับสุภาพสตรีเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับวิธีการดูแลก็ง่ายๆนะครับถ้าเราไม่อยากวุ่นวายก็แค่ อาหารหลักๆก็จะเป็นแค่มิลเลตอย่างเดียวนะครับแล้วส่วนในเรื่องของอาหารเสริมก็คือขนมปังและอาหารตามธรรมชาติก็จะเป็นเพียงแค่หญ้าขน
กะเพรา
หรือ จะเป็นพวกกะเพราก็ได้แต่หญ้าขนเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ควรระวังก็คือ เราต้องดูหญ้าขนที่มันปลอดสารพิษนะอย่างเช่นหญ้าขนที่มันอยู่ตามคะนานี้ผมว่าก็ไม่ควรที่จะให้นกเพราะโดยส่วนมากแล้ว คนที่ปลูกข้าวก็จะฉีดยา จริงๆแล้วมันนกมันกินไปมันอาจจะยังไม่ตายเลยแต่มันอาจจะไปสะสมไปตกค้างในร่างกายทำให้นกป่วยได้ และ นอกจากเลี้ยงนกหงส์หยกแล้ว พี่ก็ยังมีเลี้ยงสัตว์อื่นๆด้วยอย่างเช่นเด็กๆเหล่านี้มีเลี้ยงอะไรกันบ้างเอ้าบอกหน่อยมีเลี้ยงอะไรบ้าง
เลี้ยงหนู
เลี้ยงหนู
เต่า
หนูไหนตัวหนูเองหรือว่า <laughs> อะไร
หนูแฮมสเตอร์
หนูแฮมสเตอร์แล้วก็อะไรอีกครับ
แล้วก็เต่า
แล้วก็เต่าหนูแฮมสเตอร์ของใครของใครของแม่หรือของใคร
ของหนูกับของนี่
เมื่อสักครู่ผมคุยกับน้องเขานะ
ครับผม
น้องเขาบอกว่าเขาเคยเลี้ยงแพะด้วยใช่ไหม
ใช่เคยเลี้ยงแพะ
อ๋อคือเลี้ยงแพะเป็นครอบครั
ใช่ ใช่
วรักสัตว์
ครับ
เลี้ยงแพะแต่ตอนนี้แพะไม่มีละ ก็คือขายแพะไปซื้อหนู เลี้ยงหนูแทนใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เลี้ยงอยู่กี่คู่ครับหนูแฮมสเตอร์
เลี้ยงอยู่ ห้าคู่ค่ะ
ห้าคู่ ห้าคู่ เลี้ยงยากไหม
ก็ไม่ยาก
ก็ไม่ยากขายตัวเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
ไม่ขาย หนูขายเปล่า น้องไม่ขายหนูขายไหม อ้าวไม่ <laughs> เอ้ยบอกเลยขายเดี๋ยว ขายมาเดี๋ยวเอาตังค์มาแบ่งกับพี่คนละครึ่ง ไม่ต้องแบ่งนี่แล้วฮะก็คือมีหนูด้วยหนูนี่ก็ขายเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีหนูแฮมสเตอร์ด้วยนะครับนอกจาก นกสายพันธุ์ฮอลแลนด์สายพันธุ์อังกฤษก็ยังมีหนูแฮมสเตอร์ด้วย ผมพูดถูกไหมหนูแฮมสเตอร์
ครับผม
<laughs> แล้วก็มีเต่าแต่เต่าไม่ได้ขาย
เต่าไม่ได้ค่ะ
เต่าไม่ได้ขายเต่านี่เลี้ยงเพราะว่าชอบต้องบอกว่าเป็นครอบครัวที่รักสัตว์นะครับเลี้ยงสัตว์มามากมายแต่ตอนนี้ที่เลี้ยงและจำหน่ายก็มีแค่นกกับหนูนะครับเพียง2อย่าง ก็อยากให้พี่ฝากช่องทางการติดต่อ กับเพื่อนๆหน่อย
ค่ะ ช่องทาง
ติดต่อได้ทางไหนได้บ้าง
ทาง Facebook
ครับผมชื่ออะไรครับ
บบช
บชครับผม
ค่ะ
และเบอร์โทร
เบอร์โทร 097
ครับ
1033
ครับผม
919 ค่ะ
ครับผมก็ พี่กุ้ง
กุ้งค่ะ
สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ
ค่ะ
เทคนิคการเลี้ยงแล้วก็สามารถ เข้ามาอุดหนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นนกและก็หนูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่กุ้งนะครับที่
ค่ะ
อนุญาตให้พวกเรานะครับเข้ามา เยี่ยมชมฟาร์มแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเทคนิคในการเลี้ยงนกด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง YouTube หงส์หยกแปดริ้วนะครับแล้วก็เพจหงส์หยกแปดริ้วด้วยนะครับยังไงเข้ามาดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ1ไลค์ของท่านคือ1กำลังใจในการประชาสัมพันธ์ฟาร์มนกหงส์หยกไทยของพวกเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กุ้งและก็ต้องขอจากลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
รับทำห่วงขานกหลายชนิด ติดต่ออดัมตี10 064 949 6556 ครับ